ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่ high five high five ก่อน สวัสดีค่ะ เย้เฮ้ sit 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 มามีอยู่นี่นะคะ เพื่อนๆ เตรียมดินก่อน มา สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่จุ๋มมาปลูกผักต่อนะคะ ยังไม่เสร็จ เม็กซิกัน อันนี้คือเม็กซิกัน ดิน เดี๋ยวอันดับแรกเราก็ต้องเอาดินผสมกันให้ดีๆก่อนเนาะเพื่อนๆค่ะ อันนี้กระถางเม็กซิกันสลัดนะคะ อันนี้จะเป็นกลิ่นเหมือนโหระพาเลยอันเนี้ย ลำต้นก็สีเหมือนโหระพาเห็นปะ เห็นไหมคะ สีเหมือนโหระพาค่ะเพื่อนๆ โหระพาเม็กซิกัน เม็กซิกันสลัดนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาเข้าไปในนี้ ก็เอาดินที่เราซื้อมาวางข้างบน นี่ เสร็จไปหนึ่ง นี่เราก็มีตัวช่วยมาหนึ่ง พนักงานช่วย วันนี้เอาอย่างละอย่างเนาะลูกเนาะ เนาะ บ๊ายบาย Good night ไปนอน ราตรีสวัสดิ์ค่ะทุกคน เสร็จเป็นหนึ่ง สอง วันละนิดวันละหน่อยค่ะ อันนี้เราปลูก อันนี้ให้เขาแผ่ อันนี้เดี๋ยวแม่จุ๋มจะไปปลูกหน้าบ้าน เจอกันคลิปหน้านะคะ รักๆ เลิฟๆ ค่ะ เสร็จไปหนึ่งนะคะ